I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Minecraft ขาสั่นเดอะซีรีส์ครับผม
เย
เย้
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานนาน
้ ใช่ตั้งแต่ที่ไปงานที่ GS ก็ไม่ได้อัด Minecraft ไปนานเลยนะฮะ
ใช่ไหม นานแค่ไหนครับแอกิไหนลองทำสินานแค่ไหน
ประมาณนานนานเจ็ดวันได้นะใช่ไหม
ใช่ป่ะนานมากนะครับที่จริงเราวางแผนไว้เนาะว่าแบบเฮ้ยเรากะจะแบบลงก่อนไป
ถึงเปล่าวะ อืม
TGS อะไรงี้แต่พอดีว่าแบบติดปัญหานิดหน่อยก็เลยกลายเป็นกระโดดตึก2 part เลย
<laughs> เพราะว่ากระโดดตึกนี่อัดไปล่วงหน้าก่อน
ใช่อัดไว้ล่วงหน้าก่อน1อันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบนะก็ cast สดๆเดี๋ยวนั้นแหละ
ก็นะ ใช
พอดีแบบว่าผมไม่สามารถที่จะแบบเล่นได้แบบหลาย
่
part ติดกันเพราะว่าผมเหนื่อยมาก <laughs> กับการกระโดด
ใช่แล้วฮะ <laughs> เพราะงั้นก็เลยเป็นกระโดดตึกสอง part ติดกันเลย
เนาะวันนี้เราก็
มา part นี้เราจะมาทำอะไรฮะ
จะมา หาไม้นะครับเพื่อไปสร้างบ้านแมว
หาไม้เลยเหรอฮะ ไม้อะไร
ใช่แต่ก่อนหน้านี้นะครับผมจะต้องอาบนวดก่อน
<laughs> มาฮะผมกินสตรอเบอรี่ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะฮะอุณหภูมิจะขึ้นรุนแรงมาก
รู้สึกเย็น ผมว่าเป็นหน้าหนาวนะบ้านผมแทบไม่ต้องเปิดแอร์เลย
จริงปะบ้านผมนี่แบบหน้าหนาวก็ยังก็เปิดแอร์ร้อนมาก
เพราะแอร์กิแบบว่ารวยค่าไฟไงครับ
<laughs> วิ
ดีไงครับ
ดีดีใช่ไหม
ชีวิตดีของเราเนี่ยหาตังค์จ่ายค่าไฟเอง
ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้น
เสียใจ
โอ้ยผมแบบจ่ายเหมารวมทั้งร้าน
<laughs> เสียใจแต่ไม่แคร์
<laughs> เสียใจแต่ไม่แคร์มากไปหาไม้กันฮะเราไปหา
ไป
ดี
ลุยกันเลยดีกว่านะครับรั้วมีไว้ข้ามครับผม
ใช่ฮะ
บอกเลย
มีประตูเราไม่เข้า
ลืมไปเลยเราต้องบอกเขาก่อนนะว่าตอนนี้เราไปทำคลิปกันแล้วใช่ไหมที่เราพนันกันไว้อะ
ใช่อะไรนะคลิปกินบาร์บีคอน
คลิปกินบาร์บีคอนถ้าเกิดใครอยากดูนี่กดได้เลยครับตรงนี้ครับมีขึ้นให้เลยวินาทีนี้เลยแหละ
ง่ะ
สุดยอดกดไปดูได้เลยแต่ว่าอย่าลืมกลับมาดูวันนี้นะ
<laughs> กดไปดูปุ๊บดูยาวแล้วก็ลืมดู
อย่าลืมดูวันนี้
แล้วก็บอกว่าพี่ part 14หายไปไหน
นั่นไงงง
<laughs>
นะครับไป
ปะปะปะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าไม้แถวนี้เป็นไม้อะไรเอ้ย
อุ๊ยอะไรเหรอ
มันมีคุณตกใจแล้วเหรอคุณจะไม่เห็นตัวมันใช่ไหม
เปล่าครับผมหิวน้ำก็เลยอุ๊ย
โอ้โหดูผมนึกว่าจะแบบว่าเอ้ยพี่การมีตัวอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวน้องบวกให้ไม่มีอ่ะ
เอ้านี่ต้นไม้ต้นไม้อะไรอ่ะ
เฮ้ย หิวน้ำ นั่นไง ดู เขาแบบไม่สนคำพูดของผม
<laughs> เอ้าก็เมื่อกี้ผมแบบหิวน้ำมันก็เลยเจ็บ
อ๋อเจ็บคอก็เลยไม่พูดดีกว่าใช่ไหม
ใช
ก็เลยแบบเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นเลยอะไรอย่างงี้เอ้า
่ ใช่
อ๋อเนี่ยชื่อเอ้า
เอ้าใช่ครับผมเจ็บผมก็เลยตั้งชื่อกระต่ายว่าเอ้า
เอ้า อ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ย
ซัมบี้
ไม้อะไรเนี่ยลองดูสิ
ไม
แอร์กีตัดมาแล้ว
้ mangrove sapling
mangrove sapling ด้วย
ไหนเราลองดูไม้หน่อยสิมันดูสีมันขาวๆจัง
เป็นไม้ชนิดโอ้โห
เฮ้ยเป็นไม้สีขาวพี่กัน
แบบขาวจั๊วเลยอะเนาะ
นี่ไงขาวจั๊ว
ขนาดไม้นี่ยังขาวไม่สู้อะ ไม้เนี่ย
ทำไมอะอะไรนี่คือไม้อะไรนะไม้
อันนี้ไม้ brick
ไม้บริสใช่ไหมเป็นไม้ที่แบบขาวมากแต่เจอไม้แมนกรูฟเข้าไปนะแพ้เลย
ใช่ ใช่ แต่เจอ mangrove เข้าไปรู้เรื่องไงบอกเลยว่ารู้เรื่อง
ใช่เรา ชอบไม้ขาวๆครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำบ้านแมวกัน
ใช่ รู้ละทีนี้เรามีไม้ขาวแล้วนะครับบ้านแมวเราจะต้องเป็นโทนขาวๆใช่ไหม
โทนสว่างแน่นอน
เออยังไงก็ได้ไม้ใหม่มาแล้วนะครับเราก็จะทำให้แบบเป็นโทนแบบว่าขาวๆ
ใช่เดี๋ยวเอาแมนกรูฟกลับไปปลูกกันดีกว่า
ออก น่าจะออกเป็นแบบแนวโมเดลครับผม
โมเดล อันนี้อะไร
โมเดลนะครับไม่ใช่ murder นะครับ murder นั่นแหละฆาตกร
murder นั่นมันฆาตกรเฮ้ยไม้สีดำดำแบบ
จริงป่ะ อันนี้ไม้ดำเหรอ
ใช่ดำแบบดำไม่นี่เลยอ่ะ
เออดำแบบ dark chocolate
เราเอาไปทำทางม้าลายดีไหม
เออสุดยอดเลยอะ
ใช่ไหม
ทำไมอะมีรถผ่านด้วยเหรอแถวนี้
ก็เดี๋ยวขี่ม้าเอา
มีมา
<laughs>
<laughs> ทางมาลายมา
เอ้ยไก่สองสีนี้อยู่ด้วยกันสวยนะผมว่าเอาไปทำบ้านแมวก็ได้นะ
ใช่มันค่อนข้างโอเคครับได้เลยครับเราจะจัด
สองสีพอแล้วแหละผมว่านะ
เนาะ
ไม้แถวนี้
ก็เป็นบ้านแมวแบบแนว
กัน
modern อย่างที่เราบอกแกเป็นแบบขาวดำ
ใช่ขาวดำ
Cartoon Network น้องๆรู้จักหรือเปล่า Cartoon Network
เฮ้ยรู้จักทำไมจะไม่รู้จักกัน
คือมันแบบโบราณมากแล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีเรื่องอะไรแล้วบ้างอะ
เดี๋ยวนี้เขา บางคนเขาก็ไม่ดูกันมีหลายเรื่องสมัยผมนี่งองแงงกับเงงงะ
ใช่งองแงงกับเงอะงะตื้อตึงตื้อตื้อตื้อดือเขาจะรู้จักป่าวว่า
<laughs>
Powerpuff Girl
พับเกิลน่าจะรู้จักจอห์นนี่บาโวอะไรเงี้ยรู้จักไหม
<laughs> เออเออเออเด็กสเตอร์กับดีดี
<laughs> โคตร <laughs> โคตรเก่าอ่ะ
ไง รู้จักกันหมดอ่ะแล้วก็ไอหมา
เออหมาน้อยผู้กล้าหาญ
เออแกทำให้ฉันดูโง่
ตัวสีชมพู ใช่เจะหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เฮ้ยแต่ รู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเศร้ามากเลยนะตอนจบ
จริงเหรอเป็นไงอ่ะ
เออที่มันโดนตัวลายแล้วอะไรสักอย่างแล้วไอลุงกับยายที่อยู่กับมันอะแม่งกลายเป็นหุ่นเชิดน่าสงสาร
อ๋อ อ๋อการเป็นหุ่นเชิดอันนั้นคือตอนจบของจริงเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะแล้วแบบมันน่าจะมีภาคใหม่ด้วยหรือมั้งแต่ว่าคือตอนนั้นก็คือแบบ
แต่ว่าเขาบอกกันว่าเป็นตอนจบปะคือแบบกลายเป็นหุ่นเชิดเออ
ใช่คื อมันเป็นอะไรที่เศร้ามากเศร้าเศร้าแบบว่าเป็นการ์ตูนเศร้าแต่ว่ามันดูไม่เศร้าไงแต่
ใช
คิดสภาพดูว่าแบบ
่
เจ้าของกลายเป็นหุ่นเชิดแล้วตัวเองก็ต้องแบบ
ใช่แล้วตัวเองต้องไปเล่นกับเจ้าของเหมือนกับว่า
เออ เหมือนเจ้าของยังอยู่อ่ะ
เหมือนทำให้มีชีวิตชีวาเออเหมือนเจ้าของยังอยู่ถ้าเกิดมองในมุมมองการ์ตูนเฉยๆมัน
เออ
เฮฮาตลกไงแต่ถ้าเกิดมองแบบภาพจริงอะไรเงี้ยเป็นแบบ dark มาก
เออคือเป็นคนที่เหงาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ต้องเล่นกับ
เล่นกับหุ่นเชิดเออโคตรแย่โคตรโหดร้ายปะเราอย่ามาซึมเศร้ากันฮะเรา
หุ่นเชิดของเจ้าของตัวเอง <laughs>
มาเริ่มทำการสร้างบ้านแมวกันดีกว่านะ
ได้เลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับปิดประตูทำไมครับ
ผมจะปิดประตูตีแมวไหนแมวอยู่ไหนหาแมวเร็วหาแมว
ปิดประตูตีแมว เอาแมวเลยเหรอ
<laughs> ยัง
เราไปสร้างบ้านมันก่อนดีกว่าเนาะ
สร้างบ้านกันดีกว่าฮะ
มาตอนนี้เราก็ตัดไม้เรียบร้อยแล้วเนาะก็เอามาไว้ในนี้นะครับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว
ใช่ เราจะใช้ไม้พวกนี้ในการทำบ้านแมวกันนะฮะซึ่งที่จะสร้าง่บ้านแมวก็คือบริเวณนี้
ใช ถูกต้องนะครับเอาไป่เลย5
ใช
บาท
เย้เอาไปซื้อโอริโอ
1 2 3 4 5 5 5 บาท
<laughs> ตีทำไม เดี๋ยวฮะแถวนี้วัวเยอะมากเลยเราควรทำไงกับพวกมันดี
ก็ปล่อยมันอยู่แถวนี้นะครับเราเป็นคนรักสัตว์
วัวบอกว่าเป็นสัตว์ตัวแรกที่ถูกเอามาเลี้ยงแต่ไม่มีคอก
อย่ามายุ่งกับฉันวัวบอก
<laughs> มาเดี๋ยวผมจะวางโครงร่างบ้านก่อนเลยละกันนะ
ได้เลยครับผมโครงร่างบ้านเป็นยังไงครับ
เอา เป็นประมาณนี้ฮะ
ยังไงครับ
ประมาณนี้ละกัน
ประมาณนี้
ปับปับ
โอ้สวย็มากยัง
แล้วก สวยมากยังไม่เสร็จเลย
ไม่ได้ทำเลย
ใช่ยังไม่ได้ทำเลยอะ
ผมจัดช่วย เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งไงกำลังวางโครงอยู่มันนึงอย่าพึ่ง
งงมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้น ตรงนี้จะเป็นประตูตรงนี้เป็นประ
สอง ประตู2 อันโอเค
ตูพี่การเอาประตูมาวางหน่อยสิประตูดำไหมประตูอะไรเอ่ย
4 5 6 ได้ประตูดำครับผม
ประตูดำนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำโต๊ะครับแถวนี้ก่อนนะจ้า
ตู้ ได้กราบ
จัดไปเลยกราบ ลุยเลยกราบ
กราบพี่
กราบผมลุยเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ว่า ตรงนี้
ทำออกมาทีได้3บานครับผม3 บานกันทีเดียวปุ๊บปั๊บโอ้โห
สามบาน สามบานเลยเหรอ ปุ๊บปั๊บ โอ้สวยงามประตูสีดำ
แค่นี้ก็เก่งจะแย่อยู่แล้วอ่ะนะ
ย่อยจริงคนอะไรแค่วางประตูยังหล่อ
ใช่ไหมแค่ประตูยังหล่อเลยอ่ะเฮ้ยแอกิ
ฮะ
ทำไมวางไม้แล้วแบบยังหล่อเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะธรรมดาปะล่ะ
เนาะ
แน่
ธรรมดาพวกเรามันสายอวยกันเองนะครับ
<laughs> โคตรอวยกันเองอ่ะ
คือฝนตกแล้วก็แบบร้อนมากตอนนี้ขนาดฝนตกนะ
ใช่ขนาดฝนตกก็ยังร้อน
โอเคดูซิว่าโครงบ้านของเราประมาณเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7ถูกต้อง1 2 3 4 5อู้
อู้
เก่งจังเลย
เก่งปะล่ะ
นะเป็นบ้านแบบ size mini นะครับผมแมวของพวกเราก็จะแบบว่า
ใช่ แมวก็จะบอกว่า
สามารถอยู่ยงคงกระพัน
อึดอัดจังเลยที่บ้านคนหรือบ้านอะไรอ๋อบ้านแมว
บ้านคนอ่ะก็บ้านแมวไง
<laughs> แล้ววัวมาอยู่ไง
เฮ้ย
วัวมาอยู่ไง
วัวอยากอยู่วัวบอกบ้านสวยจังเลยอะครับวัวบอกยังไม่เสร็จเลยวัวบอกว่ายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จรีบไปเลย
ไม่ให้เข้าหรอก <laughs> มาทำร้ายเพื่อนผมเหรอเดี๋ยวผมช่วยไอ้วัวหนีทำไมหนีทำไม
ไหนไหนใครทำลายเพื่อนผมผมช่วยเองผมช่วยเอง
หนีทำไม เดี๋ยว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  <laughs> จะเอาเหรอครับจะเอาเหรอฮะฮะ
ผมช่วยเอง เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
<laughs> เนี่ย
มาเดี๋ยวผมจะขุดพื้นเอง
อุ้ยขุดพื้นยังหล่อ
เออโหธรรมดาว่ะแอร์
ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้
เออมันหล่อทั้งคู่
เนี่ยอุ้ยแล้วปล่อยสลามมาตีผม
อะไรผมไม่เคยจะทำร้ายน้อง
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
มีแต่น้องอะทำร้ายผม
ทำร้ายตอนไหนครับไหนว่ามา
ไม่มีหรอกครับแอร์กิไม่เคยทำร้ายผมแบบ
ใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นคนดี
เป็นพื้นดำหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ยโคตรเร็วเลยอะทำไมเราทำเร็วกันขนาดนี้เนี่ย
ไอ้ก็บ้านแมวนี่น่ะโห
เออ
อุ้ยอากาศร้อนนะฮะเดี๋ยวผมไปแช่ออนเซ็นแป๊บจะมี สักกี่คนที่ได้
ไปด้วย
อาบน้ำกับคนหล่อ
<laughs>
ไหนพี่กันอยู่ไหน
พูดจะน่ากลัว มาแล้ว
<laughs> นี่โอ้ยอุ้ยหนาวหนาวหนาว
ไหนไหนอาบด้วยดิ
ลงไปเลย
อ้าร้อนอ้า
<laughs> เดี๋ยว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 
โคตรแกล้งผม
เร็วไปหน่อยไงเขาเรียกว่าแบบ รีบลงไปหน่อยไงลงไปใหม่ลงไปใหม่
เออ มันไอ้นี่ไงมันช็อกไง
ช็อกใช่ไหมเหมือนเขาบอกว่าออกกำลังกายใหม่ๆห้ามอาบน้ำ
ใช
เดี๋ยวช็อก
่ อย่าพาผมลงไปผมยังไม่พร้อม
พร้อม
ต้องแต่เอ้ยร้อนร้อนร้อน
<laughs>
ยังร้อนอยู่
ผมไฟไหม้เลยนะเพราะให้ผมหนาว
ผมต้องหายสั่นก่อนน่ะต้องไปแช่น้ำแบบน้ำอุณหภูมิปกติก่อนครับ
อ๋อแช่น้ำก่อนปรับตัวใช่ไหมเหมือนอาบน้ำชำระเชื้อโรค
อ่า ใช่ชำระเชื้อโรค แล้วค่อยไปปรับอุณหภูมิตรงนี้ครับลองเอาขาแตะดูก่อนครับผม
ไหนฮะยังไงฮะขาแตะก่อนอุ้ยเย็นเย็นเย็นอ่า
โอเค เย็นใช้ได้ครับ
อะไรจะสมจริงขนาดนั้น
ใช่เราต้องทำแบบนี้แหละครับถูกต้อง
แล้วลงน้ำเย็นพึบพับนี่ช็อกตายเลย
ใช่ช็อกตายครับไม่ได้เลย
ไปฮะเรากลับไปบ้านแมวกันเถอะโอ้ยดูไกลๆก็ดูเป็นรูปเป็นร่างนะเนี่ย
ใช่ปะแค่สี่เหลี่ยมยังดูดีเลยอ่ะ
เออ <laughs> สี่เหลี่ยมเฉยๆยังสวย
เออทำไมต้องอวยกันถึงขนาดนี้
อวยสุด
อวยสุดทำไมน่ารักขนาดนั้นเห็นไหม
ๆขนาดนั้น
มาเป็นเพลง
เอาว่ะเอาว่ะ
โอเคตอนนี้ผมได้รั้วมาแล้วครับผม
ทำไมต้องรัวลิ้นขนาดนั้น
เพราะว่าผมชอบรั้วดินครับ
<laughs> เป็นคนที่
สนุกคำ
ค่อนข้าง
ค่อนข้างอะไรครับ
ไม่พูดดีกว่าปล่อยให้สงสัย
เฮ้ย อะไร จะว่าอะไรผม
ปล่อยให้เขาสงสัย
เร็วพูดมา
ไม่พูดมาเดี๋ยวผมช่วยทำหลังคา
บอกหน่อยดิกระซิบก็ได้
ไม่บอก ไม่บอกหรอก
กระซิบ กระซิบกระซิบ
ไม่บอกหรอก
บอกหน่อยบอกหน่อย
ไม่บอกหรอก นี่ดูหลังคาเป็นไงสวยปะล่ะ
สวยมาก
ค่ะอันนี้คืออะไรฮะเขาเรียกว่าเอาไว้กันตกใช่ไหม
นะ ใช่
หลัวกันตก
เป็นรั้วกันตก
ไม่ผมยังตกกันอยู่เลย
ตกได้ครับผมมันเป็นแค่ความสวยงามไม่ใช่ <laughs> แค่นั้นเอง
ใช่ไหม ของ modern นี่นะจะมักจะแบบ ไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ใช่มันต้องมาแบบว่าอุ้ยสวยงามจังเลยแล้วก็ตกคอหักตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> แต่ว่าสวยมาก
ใช่มันต้องมีความแบบว่าบึกยักยึกยักนิดนึง
จะเหมือนพวกห้างหรูๆชอบทำแบบลิฟต์เป็นกระจกอะไรเงี้ย
ใช่
อืมหรูมาก
เราก็เลยทำบันไดเป็นยึกยัก
จิกจักใช่ไหมให้คนตกตายเลยเอื้อ
เออ ใช่นั่นไง ตายไหมครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยไม่เห็นตายฮะสบายดีโอ้โหอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ผมนวดขาให้ครับนวดขาให้ครับ นวดขาก่อนครับ
นะฮะ
เอือไงล่ะ
มีการแบบ
ไงล่ะ
ใช้ความ
ไงล่ะ ไงล่ะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เฮ้ย งอนว่ะมีงอนว่ะ
เอ อผมควรใช้กระจกสีอะไรดี
ใช้กระจกสีหลังค่า
สีหลังค่ามา
<laughs>
เฮ้ยฝนจะหยุดตกแล้ว
ไหน เย้
โอ้ยอากาศแจ่มใสฮะผมกำลังวางหน้าต่างอยู่
ดีมากเลย
ใช่เป็นหน้าต่างที่ไม่พอด้วยครับเพิ่มแป๊บ
บางทีไม่พอด้วยโอ้ยวางยากจังเลย
ทำไมวางยาก
ต้องวางให้มันต่อกันผมจำมุมวางมันไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นบันไดใช่ไหม
ผมกำลังพยายามจำมุมวางมันอยู่ครับผมลืม
<laughs> เฮ้ยบัตรบูนแล้วนอนได้ไหมนอนได้ไหม
เฮ้ย บัตรมูลอีกแล้ว นอนไม่ได
เรานอนไม่ได้เหรอจริงปะเนี่ยผมจะจอดำถ้าเกิดไม่นอน
้ จอดำแน่
ถ้าจอดำผมต้องเปลี่ยน shader
แอกิผู้จอดำจำดอ
จอดำ ควรทำไม <laughs> มืดตื่นเลยฮะตอนนี้
ใช่ป่ะ หน้าดำแล้วดิ
ใช่หน้าดำแล้วโอ้โหนี่วิญญาณผีครับผมมีคนยืนอยู่บนหลังคาฮะ <laughs> เอ้ยตีผมทำไม
อ้าวก็เป็นวิญญาณผีไง
เฮ้ยมันน่ากลัวมากผมพูดเลยสนใจมาใส่ shader นี้เป็นเพื่อนผมก่อนแล้วมาล่าท้าผีกัน
ล่าท้าผี
<laughs> มานะอยู่หน้าบ้าน
บ้านหลังนี้อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ หายไปแล้ว อยู่ไหน
<laughs> น่ากลัวปะล่ะ
หายไปแล้วอยู่ไหนหันกลับมาข้างหลังครับ พัง
อะไรยัง
ไหนใครตีเราอ่ะใครสะกิดเราเราไม่เห็น ไม่
<laughs>
พัง
พอฮะเรามาทำบ้านกันต่อเอ้ยแมงมุมแมงมุมมา เอาเหรอฮะ เอาเหรอลูกแมงมุม
ซัดเลยซัดเลยลูกพี่
อุ้ยอุ้ยดุจัง ตัวอะไรทำไมถึกขนาดนี้ผมจะฆ่ามัน มาจะเอาเหรอเอาเหรอเอาหรือเปล่า
ฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเลยตายแล้วฮะ
ตายยัง เก่งมาก
เอ้ยผมได้ไข่มันมา
จริงเปล่า
มาเป็นไงฮะหลังคา
เสร็จแล้ว
ผมต้องอยู่ใกล้มากเลยถ้าเกิดจะฟักไข่มันอะ
ใช่เอาไว้ฟัก part อื่นก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
มา เก็บไว้ก่อน part นี้เราจะมาสร้างบ้านแมวให้เสร็จ
ได้เลยครับ
สมบูรณ์
เดี๋ยวผมไปเอา pickaxe แป๊บ
ทีดึงจุ๊บ ว้าวแค่นี้ก็ดูดี
ดูดีมากปะ
ใช่ดูดีมากเลยเหมือนผมเลย
เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆคนอะไรหล่อไม่พอยังหน้าตาดี
เหมือนแอร์กิด้วย เออใช่ปะ
ใช่ไหมไม่โคตรอวยอวยอะไรขนาดนี้
โอ้ ถ้า part นี้จะอวยแบบว่าไม่จบไม่สิ้นกันขนาดนี้
<laughs>
คือที่จริงอ่ะความหล่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องหล่อมากก็ได้ใช่ไหมแค่แบบมองรวมๆแล้วมีเสน่ห์ก็พอ
ใช่โดยรวมมีเสน่ห์ก็ถือว่าแบบน่ารักอ่ะ
ใช่ น้องๆแต่ละคนก็แบบมีเสน่ห์ในตัวสวยในตัว
ใช่ทุกคนล้วนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะฮะ
ใช่ครับผม
นี่ผมกำลังเก็บใบไม้ใบหญ้า
ดังนั้น ไม่ต้องน้อยใจไปครับผมถ้ามีเงินก็ศัลยกรรมแค่นั้นเองเอ้า
ถ้ามีเงินก็เสร็จแล้ว
ตกลงยังไงกันแน่
<laughs> อ่ะแล้วถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องสั่นเนี่ยแล้วก็ภูมิใจซะ
ภูมิใจในธรรมชาติของเรา
ว่าแบบเออ ใช่ฉันเกิดมาฉันก็แค่ไม่มีดั้งอะไรเงี้ยฉันก็แค่ไม่จมูกใหญ่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเราเป็นคนดีก็พอแล้ว
เอาตัวเองเนี่ยมา เป็นคนดีในสังคมก็พอแน่
เฮ้ยอะไรวะคือผมยังไม่ได้พูดเลยว่าเข้าตัวเองอะไรอย่างงี้ดูแล้วเขาแบบมองผมว่าแบบผมไม่มีดั้งจมูกใหญ่
ไม่เขาเคยบ่นอยู่
โคตรเสียใจเลยดูดิ
เขาเคยบ่นอยู่
ไอ้ที่ชมมาเมื่อกี้นี้แกล้งใช่ไหม
อุ้ยหมา
แกล้งชม
หมุนฮะไม่ได้แกล้งชมหมาหมุนฮะ
นี่ไงเขาเปลี่ยนเรื่องอะ มาหมาหมุนอะหมาหมุนอะหมาหมุนอะไม่เล่นหมาหมุนแถวนี้ไม่ได้สวนสนุก
หมาหมุนเหรอฮะ หมาหมุนอ่ะอุ้ยยิงไม่โดนหมาหมุนเอาหมาตาย วิลเลจเจอร์ซอมบี้ยิงยิงตายฮะเรียบร้อย
อี ฆ่ามัน
ใจแตกกันทุกตัวก็โดยรวมก็เสร็จแล้วแหละงั้นเดี๋ยวเราไปหาแมวกันดีกว่าฮะ
ดีมาก ก็ใช้ได้ครับผม
เนี่ย ใช้ได้อยู่
ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากเป็นบ้านแบบง่ายๆสไตล์แบบกันเอง
บ้านง่ายๆสไตล์ modern ขาวดำแล้วก็มีใบหญ้า
นะ เพราะเราเล่นใหญ่กันใน part แกะไปแล้วนะครับเนื่องจากใหญ่มากอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่บ้านแมวก็เลยเหลืองบแค่นี้
เอางบแค่นี้พอนะครับผม
งบประหยัดไม่แต่โคมไฟยังใช้ทอร์ช
ใช่ ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะไปจับแมวกันก่อนที่เราจะไปจับแมวแล้วโอ้โหมาติดคอเต็มเลยอ่ะ
ไหนตอนนี้เช้าใช่ไหมโอ้โห
ดูตรงนู้นดูฝั่งนู้น
เนี่ยฮะ
เห็นปะ ทางนู้นน่ะ
เห็นเห็นฮะเห็นฮะดูความแม่นของผมนะ
เห็นปะ
ผมเป็นคนแบบยิงแม่นมากฮะ ผมเป็นคนยิงแม่นมากจริงๆโดนไหมเนี่ยทำไมมันไกลจังอะ ไกลจัง
อะไรวะไหนแม่นเถอะ เอ้า
<laughs> แม่นปะล่ะ
ทำไมทำกับผมแบบเนี้ย
เขาบอกว่าผมไม่แม่นอะอุ้ย แสงมันจ้ามากเปลี่ยน shader ดีกว่า
ว่าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ โอ้
ว่าได้
ว่าได้ด้วยนะ
มาเรามาตกกันดีกว่าได้ข่าวว่าเขาแบบเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.7 มารัวๆอย่างเงี้ยแบบไม่เคยลอง ไม่เคยลองของเวอร์ชัน
ใช่ตกปลาให้หน่อย
ผมจะให้พี่กันตด ไม่ใช่
ฮะ
ตดตก
อยากให้ตดเหรอ
อะไรวะ เอออยากให้ตด
เอาว่ะแอกิเดี๋ยวเจอกันตัวจริงนะเดี๋ยวให้ดมตด
<laughs> ตดพี่กันนี่หอมไหม
คิดว่าหอมไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะตดให้ดมไว้วันหลังก่อน
มาผมทำเบ็ดมาแล้ว วิธีตกนะฮะแพทใหม่จะมีฟองวิ่งมาบุ๋ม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 พอเบ็ดตกลงไปก็กระตุกเลย
จริงป่ะอันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่ มันเหมือนเก่าแหละแค่มันมีแบบจะมีแบบเป็นฟองฟองฟอง
แอนิเมชันมากขึ้นเฮ้ยมีใบไม้ตกด้วยโคตรดี
ใช่แอนิเมชันเพิ่มมา ใช่สวยงาม
สวยงดงดงามสวยงดนะ
มาดูกันฮะ
มายังอ่ะ
ยังฮะยัง
ฮัลโหล
ต้องรอไปประมาณ3ชาติฮะ มาแล้วของผมมาแล้ว นี่ไง
เฮ้ยเก่งมากเลย
เก่งปะล่ะของพี่กันพี่กันพี่กันก็เอื้อนั่นแหละ
ดีไหมได้ปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
ผมได้ ปลาทอสนะฮะกับปลาแซลมอน
อ้าว
เนี่ยของอันนี้ของพี่กัน
แล้ว อ๋อปลาผมเข้าตัวคุณเพราะว่าของผมเต็ม
ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาทอส
ปลาทอด
ปลาทอส
สว่าง
ใช่ปลาแบบสว่างมากเนี่ยพี่กันของพี่กันทุนเขาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นมาแล้ว ปึ๊บ
วู
อ้าว้อ้าวตกบ่อฮะ โดดลงไปเก็บแล้วของผมมาแล้วปึ๊บนี่ครับผมได้ปลา
ไม่ ปลาผมตกบ่อ
ลงไปเอาเร็ว
เอาไม่ได้อะ
ลงไปเอาโดดลงไปเอา เอาไม่เอาเหรอภาษาตกได้
ไปไม่ได้
ไปได้
เฮ้ยเอาให้ผมหน่อยดิ
ไม่เอาพี่กันปลาของพี่กันพี่กันก็เอาเองเดี๋ย
เอาให้หน่อยดิ โอ้โห
ลงไปเร็ว
ใจร้ายจังเลย
นี่มันก็แค่บ่อแบบ บ่อปลาคงปลาคาร์ฟ เนี่ยเจอไหมซากปลาของพี่กัน
นึกว่าจะเอาให้หน่อยอ้า จระเข
<laughs>
้
ก็บ่อจระเข้ก็แน่นอนอยู่แล้วก็มีจระเข้
หูยแบบพึ่งพางอ่ะ ไม่เชื่อคุณลองโดดมาดิ โดดลงมาก่อนโดดลงมาก่อนโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมาหันหลังหันหลัง
ไม่ โอ้โห คนใกล้ชิดจะกับเพื่อนกัน ไปแล้ว
<laughs> ทำไมผมถึงกรีดการ์ดก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
แม่งโคตรแบบโคตรใกล้อะ
เย้ เดี๋ยวเราย่างปลากันดีกว่านะผมมีปลาแซลมอนกับปลาฟิชธรรมดานะเดี๋ยวนะเราต้องใช้ปลอกคอแมวใช่ไหมเวลาจะจับแมวเนี่ย
ไหน
นี่ได้ปลอกคอแมวแล้ว
เย้ไหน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 
ไปเอา เอาไปเลยฮะ เป็นปลอกคอที่เอาไว้จับแมวนะฮะ
ชิบชับ ได้มาแล้วครับปอกคอแมว ฮัลโหลนั่นไงสองตัวเลยขาวดำ
นั่นไงสองตัว ผมเอาตัว
เหลืองดำ
ดำได้ไหม
เอาสีอะไรครับ
เอาตัวดำเอาตัวดำ
เอาสีดำได้ครับ ให้เลย
ตัวดำ
ผมไม่แย่ง
เอ้ยหนาวหนาวหนาวอุณหภูมิที่นี่รุนแรง
เฮ้ยผมเจออีกตัวนึงเป็นขาวน้ำตาลเฮ้ยขาวดำเอาตัวนี้แล้วกัน
ขอน้ำตาลนะ เดี๋ยวผม วิธีจับแมวทำไงฮะต้องให้มันขึ้นบกกันปะ
ที่จับแมวนะครับ
หรือว่า
โยนปลาให้แมวกิน
โยน โยนปลาให้แมวกินใช่ไหม กินไหม
เฮ้ยมันหนีผมอ่ะ
กินไหมเพื่อน
โยนไปแล้วกินหรือยัง
กินไหมกินได้ไหมเนี่ย
เราต้องรักษาระยะห่างจากมันด้วยนะครับให้มันกิน
ได้ฮะมันจะกล้ากินไหมเนี่ย
เฮ้ยผม มันยังอยู่ในน้ำอ่ะมันไม่ยอมขึ้นมา
ผมว่าต้องให้มันขึ้นบกก่อน ให้มันขึ้นบกก่อนนะฮะ
มันทำท่าเหมือนมันจะกิน แต่มันขึ้นมาจากน้ำไม่ได้
โอ้ยนี่มันปลาตัวเบอเริ่มเลยเจ้าแมวเอาปลาไป
แมวมันลงน้ำอีกแล้วมันไม่ยอม
เดี๋ยวแมวผมหยิ่งมากอ่ะ
อุ๊ยผมตก เหมือนกันเลย เฮ้ยกินแล้ว
ทำไมกินแล้วอ่ะ
งับเย
แมว้ผมหยิ่งจัง กินสิเพื่อนกิน
ก็เหมือนเจ้าของไงครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เหมือนเจ้าของใช่ไหมมองหน้าให้แต่ไม่กิน
ใช่
มองหน้าแต่ไม่กินเอาวิ่งหนีรับไปเจ้าแมว จะกินไหมเนี่ย
เอาปลานี้ดิเอาปลาขาวนู่นปลา
ปลาขาวเหรอ
ขวา
นี่ไงโยนแล้ว กินไหม
ทำไมมันไม่สนใจเลยอ่ะมันอิ่มหรือยัง
ตัวนี้ไม่สนใจอ่ะ
ไหนหันออกมาไกลๆฮะออกมาไกลๆเลยฮะ
ออกไกลๆเลยใช่ไหมไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ยอมกินน่ะลองเอาปลอกคอใส่มันเลยสิ
ไหนลองปอกคอสิอ้าวได้เลย
เห็นเปล่าเย
อ้าวมันกินไปตอนไหน้อ่ะ
แสดงว่ามันกินไปแล้ว
ตั้งชื่อว่าอะไรพี่กันมีชื่อแมวยัง
สตองมองใหม่
สตอมเบอร์ไหม
<laughs> ชื่อลูกไอ้เดอะซิม โคตรฮา
อ่า
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
อย่างพี่กันมีชื่อแนะนำไหม
ชื่ออะไรดีอะ
ชื่ออะไรดี
ชื่อ จุน
จุนนั่นมันชื่อหมาผมไม่ได้ต้องเอา
ชื่อสปุกนิก
สปุกนี่อ่ะ
<laughs> ชื่อยานอวกาศ
สปุกนี่ อ่ะไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่าแล้วสปุกปิกอ้าวนอนเลย นี่นอนหงายท้องเลย
เออแต่ผมเห็นอยู่บนหัวคุณอะ
เอาเหรออยู่บนหัวผมแล้วเหรอวิ่งมันเกาะขาผมอยู่ตอนนี้
ใช่ ใช่ไป
อ่ะ พากลับดีกว่า
เอาแมวไปบ้านดีกว่าไปเร็วสปุกนิกกับสตองมอง้ไง
ได ปุกมีการสตองกันแล้วไง
ยู ชื่อเรียกยากมากชื่อแมวนะก็สมกับที่มัน่จับยาก
ใช ยากฮะมันดื้อจริงๆก็จับได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่รู้ ว่ามันกินปลาแล้ว
<laughs> ชื่อก็เลยต้องเป็นแบบนี้เฮ้ยมันว่ายน้ำเป็นไหมนะ
อุ้ยพาแมวจมน้ำ แมวบอกว่าโอ้โหถ้าจะทำขนาดนี้
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ เรียบร้อยแล้วครับเย
เย้และนี่ก็คือบ้านแมวของเรานะฮะ
้ ตอนนี้ ใช่ตอนนี้แมวอยู่ในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวส่องเข้าไปในกระจก
ใช่ นะเดี๋ยวเรา ลองเดิน
ฮัลโหล
รอบบ้านดูนะฮะตอนนี้มีแมวฮะก็มีที่นอน แล้วก็ขังแมวไว้ในบ้านฮะ
ไหนขอดูหน่อย มีแมวมีที่นอน
ใช่มีที่นอนแมว
ที่นอนแมว
อีกตัวหนึ่งหนีออกมานอกบ้านแล้วนะฮะดื้อมาก นะสปุกมิกนะฮะ
ใช่โคตรดื้อเลยสปุกนิก ดื้อมากดูแบบสตองมอง่ไม้สิน่ารักใสๆอยู่ในบ้าน
ใช <laughs> ใช่
นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านแมวนะครับก็ สวยงามนะเบา
บอกเลยว่าน่าอยู่นะแอบน่าอยู่กับบ้านคน
ๆดูบ้านคนดิครับ
<laughs> อ่าไปดูบ้านคนนะฮะอืม
นะ แล้วดูบ้านแก่ครับ
บ้านแกะฮะ
เล่นใหญ่
ฮอกวอตส์ฮะโรงเรียน
อันนี้ก็เล่นเล็กแต่ว่าดูแบบ เป็นขาวๆนะ
เออ ขาวๆนะฮะตีโมเดินสวยดี
ใช่น่ารักดีนะครับผม
เออ ใช่ creeper ว่ะ creeper ว่ะ
ไหน
ระวังนะฮะมี creeper เดี๋ยวมันจะพังบ้านเรานะฮะสร้างแคบตาย
creeper ไอ้ creeper
เอามันลงไปฮะ
ลุยแม่ง ลุยมัน
ฆ่ามันมากผมแค้นมันมาก
ตายไปซะ อะไรล่ะ
ตายไปดิอุ้ยเลือดเยอะมาก
เลือดเยอะเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบ
เรียบร้อยครับโอเคจบไปแล้วครับสำหรับ part นี้นะครับผม
ครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ใช่
กด sub ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปเกมอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับผม
ใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม
ครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบายครับผมคลิปนี้สวัสดีเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับคิดถึงงอ
เย้